รีวิวสร้อยข้อมือ1สลึง แบบแรกค่ะ แบบที่2จะเป็นลายบิดตาม้างานตันค่ะ แบบที่3ค่ะ เป็นลายยินตันมีจี้หัวใจด้วยนะคะ แบบที่4เป็นงานเลสค่ะ มีหลากหลายความยาวเลยนะคะ แบบที่5ค่ะ ตัวสายจะเป็นลายโซ่ทุบ เป็นลายตันนะคะ เส้นนี้สามารถปรับระดับความยาวได้นะคะ ใส่ได้ 15-17 เลย แบบที่6ค่ะ เป็นงาน2กษัตริย์นะคะ แบบที่7ค่ะ เป็นดอก clover สีขาวนะคะ เพื่อนๆชอบลวดลายไหนสามารถ capture ภาพทักแชทได้ค่ะ แบบที่8ค่ะ จะเป็น2สายในเส้นเดียวเลยนะคะ ซื้อ1เหมือนได้2เลยค่ะ แบบที่9ค่ะ เป็น clover สีทองนะคะ ตัวสายตันค่ะ แบบที่10เป็นลายประคำนะคะ ห้อยด้วยจี้หัวใจน่ารักมากๆเลยค่ะ แบบที่11นะคะ จะเป็นงานลายเกลียวคริสตัลค่ะ แบบที่12ค่ะ แบบที่13และแบบที่14จะเป็นห้อยจี้ตัว H นะคะ แบบที่15และแบบที่16ค่ะ แบบที่17เป็นงานเลสค่ะ แบบที่18และ19จะเป็นงานเบนซ์นะคะ